สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปนัดดา นิงคีเลขที่ 23 นะคะ วันนี้จะมาสรุปหน่วยที่ 1 ค่ะ โลจิสติกส์อุตสาหกรรม ความหมายของโลจิสติกส์นะคะ มาจากภาษาฝรั่งเศสค่ะ คำว่าโลเช ที่หมายถึงการเก็บโดยมีจุดเริ่มต้นนะคะ จากการขนส่งสินค้าทางการทหารค่ะ ในการส่งกำลังบำรุง ทั้งเสบียง อาวุธ แล้วก็กำลังพลค่ะ เพื่อสนับสนุนในการรบ หรือกิจกรรมที่มีการเคลื่อนย้ายนะคะ การจัดเก็บสินค้านะคะ อีกที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งค่ะ อาจมีการจัดเก็บระยะเวลานานหรือว่าชั่วคราวนะคะ เช่น เอกสารสำเร็จรูปค่ะ ขออภัยค่ะ เช่น เอกสารสินค้าสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็วัตถุดิบอื่นๆค่ะ โลจิสติกส์คือกระบวนการการจัดหาวัตถุดิบ การจัดซื้อ การขนส่งวัตถุดิบค่ะ บรรจุภัณฑ์ การกระจายสินค้า และการบริการค่ะ ตั้งแต่กระบวนการจัดหาจนถึงกระบวนการ ส่งสินค้าหาผู้ สินค้าที่แท้จริงค่ะ ด้านการบริหารต้นทุนนะคะ ระบุไว้ว่า แนวคิดการบริหารต้นทุนแบบญี่ปุ่นค่ะ ที่มุ่งตอบสนองความต้องการของลูกค้านะคะ นั้นก่อให้เกิดความพัฒนาของเทคนิคนะคะ ต้นทุนเป้าหมายคือการบริหารต้นทุนเป้าหมายนะคะ ซึ่งถูกจัดเป็นเครื่องมือสำคัญที่สุดนะคะ ในการสร้างความสามารถในการแข่งขันการผลิตแบบญี่ปุ่นค่ะ ต้นทุน ด้าน โลจิสติกส์นะคะก็ 1นะคะ ต้นทุนการให้บริการค่ะ หมายถึงค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากการผลิตสินค้าหรือการบริการค่ะ 2นะคะ ต้นทุนการเคลื่อนย้ายสินค้าค่ะ หมายถึงต้นทุนการเคลื่อนที่ของสินค้าหรือบริการนะคะ จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งค่ะ 3นะคะ ต้นทุนการจัดเก็บสินค้าค่ะ หรือถือครองสินค้านะคะ หมายถึงต้นทุนสินค้าหรือ บริการที่เกิดขึ้นนะคะ จากการเป็นเจ้าของสินค้าในช่วงเวลานั้นค่ะ 4นะคะ ต้นทุนการจัดซื้อนะคะ หมายถึงต้นทุนในการดำเนินการ จัดการหาแหล่งวัตถุดิบค่ะ 5นะคะ ต้นทุนการจัดการทั่วไปค่ะ หมายถึงต้นทุนหรือค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น และเป็นไปตามแผนที่ตั้งไว้นะคะ เช่น ค่าจ้างพนักงาน แล้วก็ค่าสถานที่ค่ะ บทบาทและหน้าที่ของโลจิสติกส์นะคะในองค์กร 1นะคะ ด้านการผลิตและปฏิบัติการโลจิสติกส์นะคะ มีบทบาทสำคัญต่อการผลิตและปฏิบัติการโดยเฉพาะในด้านการจัดหาวัตถุดิบค่ะ ป้อนสายการผลิตนะคะ การควบคุมสินค้าคงคลังค่ะ ทั้งวัตถุดิบและก็สินค้าสำเร็จรูปค่ะ นอกจากนี้นะคะ กิจกรรมโลจิสติกส์นะคะ เช่น การวางแผนผลิตตารางการผลิตค่ะ แล้วก็การพยากรณ์ความต้องการค่ะ 2นะคะด้านการตลาดค่ะโลจิสติกส์นะคะเป็นกิจกรรมที่มีบทบาทที่เกี่ยวข้องกับการตลาดค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะในเรื่องของการพยากรณ์ตามแผนความต้องการค่ะแล้วก็สินค้านะคะการเติมเต็มคำสั่งซื้อค่ะแล้วก็การขนส่งค่ะ 3นะคะด้านการเงินค่ะโลจิสติกส์นะคะมีผลกระทบ โดยตรงต่อการเงินนะคะองค์กรเช่นรายได้ขาดทุนค่ะรายได้และการลงทุนนะคะโดยมีสินค้าคงคลังที่เพียงพอต่อการควบคุมของความต้องการของลูกค้าค่ะ จะเป็นตัวผลักดันนะคะทำให้องค์กรนะคะสามารถเพิ่มรายได้ได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ประเภทของโลจิสติกส์นะคะตามลักษณะการบริการค่ะ 1นะคะโลจิสติกส์ขาเข้าค่ะมุ่งเน้นไปที่การจัดการนะคะแล้วก็การไหลของวัตถุดิบนะคะชิ้นส่วนอะไหล่หรือ สินค้าจากซัปพลายเออร์นะคะมายังโรงงานผลิตเพื่อสนับสนุนกระบวนการผลิตค่ะ 2นะคะ โลจิสติกส์ภายในโรงงานค่ะเกี่ยวข้องกับการจัดการการไหลของวัตถุดิบสินค้าอะไหล่ภายในโรงงานผลิตค่ะมุ่งเน้นไปที่ประสิทธิภาพการผลิตค่ะการลดต้นทุนและการควบคุมสินค้าคงคลังค่ะ 3นะคะโลจิสติกส์ขาออกค่ะมุ่งเน้นไปที่การจัดการการไหลของสินค้าสำเร็จรูปไปยังลูกค้าค่ะ 4นะคะโลจิสติกส์แบบย้อนกลับนะคะเกี่ยวข้องกับการจัดการการไหลของสินค้าค่ะที่ใช้แล้วสินค้าชำรุดแล้วก็สินค้าหมดอายุค่ะ ประเภทของโลจิสติกส์นะคะตามลักษณะของธุรกิจค่ะ 1นะคะโลจิสติกส์การผลิตนะคะเกี่ยวข้องกับธุรกิจการผลิตมุ่งเน้นไปที่การจัดห่วงโซ่อุปทานค่ะการผลิตการขนส่งการบริการลูกค้าและการบริหารจุดขายค่ะ 2นะคะโลจิสติกส์การ ค้าปลีกค่ะเกี่ยวข้องกับธุรกิจค้าปลีกนะคะมุ่งเน้นไปที่การจัดการสินค้าค่ะ 3นะคะโลจิสติกส์สำหรับการขนส่งสาธารณะค่ะเกี่ยวข้องกับระบบการขนส่งสาธารณะมุ่งเน้นไปที่การจัดการตารางเวลาแล้วก็การจัดการผู้โดยสารค่ะ 4นะคะโลจิสติกส์ด้านสุขภาพค่ะเกี่ยวข้องกับธุรกิจด้านสุขภาพนะคะมุ่งเน้นไปที่การจัดหายาเวชภัณฑ์ค่ะแล้วก็อุปกรณ์ทางการแพทย์และ ตัวอย่างชีวภาพค่ะ ประเภทของสินค้านะคะก็จะมีสินค้าทั่วไปค่ะสินค้า อันตรายค่ะแล้วก็สินค้าแช่แข็งแล้วก็เป็นสินค้ามูลค่าค่ะ รูปแบบการขนส่งนะคะก็จะมีทางบกทางน้ำทางอากาศและก็ทางรางค่ะ พื้นที่ให้บริการนะคะก็จะมีทั้งในประเทศแล้วก็ระหว่างประเทศค่ะ ประเภทของโลจิสติกส์นะคะหมายถึงการแบ่งประเภทของการจัดการและการดำเนิน การโลจิสติกส์นะคะตามลักษณะหน้าที่ต่างๆโดยประเภทของโลจิสติกส์แต่ละประเภทนะคะมีลักษณะบทบาทที่ เฉพาะเจาะจงในกระบวนการ นี้นะคะได้แก่ Inbound Logistics ค่ะ คือโลจิสติกส์ขาเข้านะคะ การจัดการเคลื่อนย้ายวัตถุดิบและก็สินค้าเข้ามาในองค์กรค่ะ การจัดหาวัตถุดิบจากผู้ผลิตค่ะ การขนส่งวัตถุดิบเข้าสู่คลังสินค้าค่ะ แล้วก็ outbound logistics นะคะ คือโลจิสติกส์ขาออกค่ะ 2นะคะ การ จัดการกระจายสินค้าจากองค์กรไปยังลูกค้าหรือผู้บริโภคค่ะ 3นะคะ การจัดการคืนสินค้าหรือการรีไซเคิลการคืนสินค้าเก่าหรือว่าสินค้าชำรุดค่ะ 4นะคะ การให้บริการจากผู้ให้บริการภายนอกองค์กร การจัดการโลจิสติกส์ค่ะ 5นะคะ การบริหารจัดการกระบวนการโลจิสติกส์ทั้งหมดนะคะ โดยบริษัทที่ให้บริการวางแผนและก็การควบคุมค่ะ 6นะคะ การ จัดการโลจิสติกส์นะคะคำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ 7นะคะ การจัดการโลจิสติกส์นะคะสำหรับสินค้าที่ต้องควบคุมนะคะ อุณหภูมิ การจัดสินค้า เช่น อาหารสดค่ะ แล้วก็ยาวัคซีนค่ะ 8นะคะ การจัดการโลจิสติกส์นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งข้ามชาตินะคะ การนำเข้าส่งออก สินค้า แล้วก็การจัดการเอกสารศุลกากรค่ะ 9นะคะ การจัดการขนส่งวัตถุดิบ ขออภัยค่ะ การจัดการขนส่งวัสดุก่อสร้าง แล้วก็เป็นเครื่องมือก่อสร้างค่ะ 10นะคะ การจัดการโลจิสติกส์สำหรับงานอีเวนต์ค่ะ ระบบโลจิสติกส์นะคะ มีความสำคัญต่อธุรกิจในหลากหลายแง่มุมค่ะ ก็จะมีทางด้านเพิ่มประสิทธิภาพและกำลังการผลิตค่ะ แล้วก็สร้างความพึงพอใจค่ะ แล้วก็ช่วยลดต้นทุนค่ะ ขอบคุณค่ะ